สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไปเอิบก่อน เอิบก่อนเอิบเอิบ ไป
ไปไหนลูก
ไปหม่ำมักกะโรนี ครับ
มักกะโรนู
มักกะโรนีครับ
เป็นเพื่อนกับมักกะโรนี
หนีฟ้ากันแล้ว
มีญาติเป็นมักกะโรนัน
เหม็นเหม็นเนี้ยเหม็น
เออเหม็นใช่ไหม ใครมาขี้หน้าบ้านกูวะเนี่ย
รองเท้า มันนี้เตรียมไปแล้วผิง
กินข้าวครับ ได้เวลารับประทานอาหารเย็น